การหายใจเนี่ยนะเป็นสิ่งที่คนเราอะทำตลอดเวลาเนาะถ้าเราหยุดหายใจก็ตายใช่ไหมฮะ แต่ว่าเหมือนทุกอย่างของร่างกายเรานะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะ enhance หรือว่าเพิ่มพลังให้มันนะเราต้องฝึก ถ้าเกิดว่าคุณรู้วิธีการหายใจที่ถูกต้องคุณจะลดการตื่นเต้นลงได้ คุณจะสามารถควบคุมร่างกายและอารมณ์ของคุณได้ด้วย เราไม่เคยคิดมุมกลับนี้มาก่อนมันคล้ายๆกับเรื่อง body language อะนะฮะ TED Talk ที่ผมแนะนำให้ทุกคนไปดูที่บอกว่า how body language shape who you are คือเราคิดว่าเพราะเรารู้สึกแบบนี้เราถึงมีภาษากายแบบนี้แต่จริงๆแล้วภาษากายทำให้เรารู้สึก เหมือนกัน
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการไปเรียกว่าเป็น session workshop อันนึงมาที่ชื่อว่า breathwork นะฮะ ซึ่งถ้าเหมือนใครหลายๆคนเนี่ยผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยนะครับต้องบอกงี้นะฮะ มันเรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากแบบนี้มันวันสัก เดือนที่แล้วเนี่ยพี่วูดดี้ก็ทักมาบอกว่าเนี่ยมีเรื่องอยากจะคุยหน่อยผมก็นึกว่าจะคุยเรื่องงานนะฮะ ก็โทรคุยกันนะครับปรากฏว่าเปล่าพี่วูดดี้บอกว่าเนี่ยเขาไป retreat ที่เกาะพะงันมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ ไปเจอเวิร์กช็อปอันหนึ่งมาที่ชื่อว่า breathwork นะฮะซึ่งเขาก็ไม่เคยทำมาก่อนผมก็ไม่เคยได้ยินนะฮะ แล้วผมก็ถามมันเป็นยังไงเขาบอกว่ามันก็อธิบายยากเหมือนกันนะแล้วเขาก็ส่งเหมือนลิงก์มาให้ผมดูอะไรเงี้ยนะฮะแต่ผมก็บอกว่า แล้วพี่จะชวนไปทำเหรออะไรเงี้ยเขาบอกเนี่ยเขาชอบมากๆคือเขาแบบเหมือนกับ พี่วูดดี้บอกว่าไปค้นพบแบบ inner self ไปเจอเหมือนกับ วูดดี้ตอนเด็กอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นแบบ คือมันฟังดูมีความเป็น spiritual มีความเป็นจิตวิญญาณมากๆนะ ผมก็เลยบอกโอเค แล้วไงต่ออะไรเงี้ยนะพี่วูดดี้บอกว่าเนี่ยเขาจะชวน instructor เนี่ยคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยที่ปกติแกอยู่ที่เกาะพะงันเนี่ยนะฮะ มาที่กรุงเทพแล้วก็มาทำเวิร์กช็อปกันที่กรุงเทพนะฮะ ผมก็เลยบอกเอ้ยสนใจเฮ้ยถ้างี้สนใจนะฮะ ก็เขาก็มีเวิร์กช็อปเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่นผมเวลาไม่ได้เลยก็เลยต้องขอเป็น session เดี่ยวคนเดียวเลยเวลาไปทำอะไรแบบนี้เนี่ยผมถามพี่วูดดี้คำเดียวเลยว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าพี่วูดดี้บอกปลอดภัยไม่มีอะไรนะครับผมว่าโอเคถ้างั้นไม่เป็นไรถ้าปลอดภัยก็คือไปเลยแบบไม่ต้องรู้อะไรเยอะเลยนะฮะคือไม่ได้ ลิงก์ที่แกส่งมาผมก็ไม่ได้เข้าไปดูด้วยซ้ำเพราะว่าอยากไปแบบโหโล่งๆแค่รู้ให้ safe ก็โอเคนะฮะก็ไปมันเป็นอย่างนี้ฮะคือ การหายใจเนี่ยนะเป็นสิ่งที่คนเราอะทำตลอดเวลาเนาะถ้าเราหยุดหายใจก็ตายใช่ไหมฮะ แต่ว่าเหมือนทุกอย่างของร่างกายเรานะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะ enhance หรือว่าเพิ่มพลังให้มันนะเราต้องฝึก อันนี้เป็นสิ่งที่อันนึงที่ผมได้มาจากช่วงหลังๆที่ผมแบบเข้ามาทำอะไรพวกนี้เยอะคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่างกายคุณมีธรรมชาติของตัวเองอยู่แล้วนะฮะธรรมชาติเราก็ต้องกินต้องนอนต้องอะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณต้องการการนอนการกินการมีสมาธิที่ดีทั้งหมดนี่ต้องมีกระบวนการทั้งสิ้นนะครับนอกจากเรื่องนอนที่หลายคนอาจจะโชคดีเป็นคนนอนง่ายเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดคนนอนยากอยากจะนอนดี ก็ต้องมีกระบวนการนะครับคนไม่มีสมาธิต้องการจะมีโฟกัสมากขึ้นก็ต้องมีการฝึก ไอ้หายใจนี่ก็เช่นเดียวกันเป็นหนึ่งในเรื่องหนึ่งของมนุษย์นะฮะทีนี้ instructor เขาก็อธิบายเพิ่นผมเนี่ยก็ ช่วงแรกๆผมต้องบอกตรงว่าผมกระใจลอยคิดเรื่องอื่นอยู่ตอนที่ไปถึงนะพอไปถึงปุ๊บก็ instructor เขาอธิบายพี่วูดดี้นั่งอยู่ด้วยนะครับน่ารักมากพี่วูดดี้ มาเฝ้า <laughs> กลัวผมแบบว่าอาจจะกลัวผมเกรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็อธิบายว่ามันเป็นเรื่องของนี่แหละการปรับสมดุลเรื่องพลังงานเรื่องพลังงานของเราเราไม่เคยหายใจแบบเต็มที่ จริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกนะครับแล้วอันนึงที่ผมชอบมากที่เขาบอกคืออย่างนี้เวลาเราตื่นเต้นเราจะหายใจเร็วแบบ เงี้ย อย่างนี้ใช่ไหม แต่ขณะเดียวกันคือเราคิดว่าการตื่นเต้นทำให้เราหายใจเร็วซึ่งถูก แต่ว่ามันกลับกันก็จริง ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณรู้วิธีการหายใจที่ถูกต้องคุณจะลดการตื่นเต้นลงได้ คุณจะสามารถควบคุมร่างกายและอารมณ์ของคุณได้ด้วย ซึ่งประโยคนี้แหละเป็นอันที่ผมแบบเฮ้ยเจ๋งอะนะฮะ คือเราไม่เคยคิดมุมกลับนี้มาก่อนมันคล้ายๆกับเรื่อง body language อะนะฮะ TED Talk ที่ผมแนะนำให้ทุกคนไปดูที่บอกว่า how body language shape who you are คือเราคิดว่าเพราะเรารู้สึกแบบนี้เราถึงมีภาษากายแบบนี้แต่จริงๆแล้วภาษากายทำให้เรารู้สึก เหมือนกันนะอย่างสมมติว่าเวลาเรามั่นใจเราจะอกผายไหล่ผึ่งยืนตัวตรงเสียงดัง กางแขนอะไรแบบนี้ใช่ไหมสมมติเราขึ้นบนเวทีเรามั่นใจเนี่ยในขณะเดียวกันถ้าเราทำท่านี้ ซ้อมหน้ากระจกบ่อยๆก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นด้วย คือมันเป็นทั้งสองขา ไอการหายใจนี่ก็เหมือนกันทีนี้ เวิร์กช็อปเนี่ยมันประมาณ2ชั่วโมง นิดๆอะประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เริ่มต้นก็ instructor อธิบายว่าโอเคนะระหว่างการทำเนี่ยมันบางคนก็อาจจะนิ้วเกร็งคือมันไม่มีใครเหมือนกันเลยมือเกร็งนิ้วเกร็ง ชาหรือว่าบางคนก็จะตกใจบางคนก็จะรู้สึกกังวลบางคนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกให้ let go คือปล่อยมันเป็นธรรมชาติเขาดูอยู่ไม่ต้องห่วงนะฮะเขานั่งอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับ แล้วก็คือตอนแรกเนี่ยช่วงแรก20นาทีแรกโดยประมาณเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราทำก็คือเราหลับตาเนาะแล้วเราก็ หายใจด้วยปาก แบบ หายใจเข้าแบบเต็มแรงอ่ะแล้วก็ออกแบบหนักแบบ เงี้ยแต่ว่าแต่ยิ่งกว่านี้อีกนะฮะแล้วก็ทำตลอด พอทำอย่างนี้ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นช่วงที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ช่วงที่หนึ่งเนี่ย เหนื่อยเลยเพราะว่ามันเหมือนคุณออกกำลังกายอ่ะคุณต้องวิ่งแต่นี่เป็นการบังคับให้ตัวเองหายใจเต็มที่ออกเต็มที่เข้าเต็มที่ด้วยปากนะ มันก็เหนื่อยแล้วก็จะรู้สึกคอแห้งปากแห้งนิดหน่อยเพราะว่าเราทำในห้องแอร์ด้วยเนาะจริงๆเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำข้างนอกมันสมมติอยู่ที่เกาะพะงันนะมันจะไม่คอแห้งเท่านี้แต่ว่าพออากาศในห้องแอร์มันแห้ง พอทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็จะรู้สึกเหนื่อยนะครับบางคนก็จะตัวเกร็งผมไม่เกร็งแบบอย่างนี้นะคือบางคนจะตัวเกร็งกับมือเกร็งอย่างนี้เลยแต่ว่าผมอะ ชาหัวชาแบบ ชาแขนชาเท้าอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอาการ ปกติ ก็ลืมบอกไปเขาบอกว่าไอ้ผลของไอ้ breath work เนี่ยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันแล้วแต่เลยจริงๆนะครับ พอผ่านช่วงแรกไปแล้วนี่คือสิ่งที่ Amazing มากพอตอนแรกคุณบังคับให้ตัวเองต้องหายใจเข้าหายใจออกลึกใช่ไหมสักพักหนึ่งอะโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันทำเองอะ ร่างกายเรามันทำเอง มันทำเองเลยคือคราวนี้คุณไม่ต้องบังคับละมันก็ทำเองนะครับแล้วช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่น่าสนใจ ที่แต่ละคนจะเจอประสบการณ์ที่แตกต่างกันบางคนเนี่ยอย่างกรณีของพี่วูดดี้เนี่ยเขาไปปลดล็อก ปมอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวกับชีวิตเลยแหละนะฮะหลังจากทำเสร็จนี่คือปลดล็อกปมไปเลยบางคนก็จะเข้าสู่ คล้ายๆกับ trance state คือเป็นแบบ state ของแบบ จิตที่แบบเหมือนมันมีความลอยคุณอย่างของผมอะจะเรียก trance state ก็ได้คือผมเห็นแบบ ภาพตัวเองตอนเด็ก แล้วก็เรื่องที่เราอยากทำตอนนี้เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็น ที่เราอยากทำในชีวิตที่เหลืออยู่จริงๆเราอยากทำอะไรแบบจริงๆเลยอ่ะมันจะแบบเหมือนกับเป็นแบบ แวบๆขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ย แม้แต่กระทั่ง instructor เขาก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่านึกอะไรออกปุ๊บเนี่ยบอกเขาได้เลยให้จดไว้เพราะไม่งั้นเราจะลืมฮะมันเหมือนแบบมันกึ่งๆเหมือนฝันอยู่อะเขาบอกว่าให้เขาจะจดให้หรือไม่ก็บางคนก็ปิดเอามือถือปิดเป็น flight mode เสร็จแล้วเปิด voice memo ไว้พอนึกออกปุ๊บก็กด voice memo คือเอื้อมมือมากดได้คือมันไม่ได้แบบไม่รู้สึกตัวนะคือรู้สึกตัวตลอดนะฮะ ของผมนี่ก็จะไปเห็นเนี่ยรู้สึกเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆภาพวัยเด็ก เฮ้ยตอนนั้นมันมีอะไรเป็นปม ประเด็นเรื่องแบบ ที่เราแบบรู้สึกกลัวกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ช่วงเนี้ยมันก็จะอยู่ไปสัก หลายสิบนาทีเลย ทั้งหมดเนี้ยคุณจะรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะเร็วมากแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหายใจช้าลง นะเอง คือทั้งหมดเนี้ยไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ มีแค่ Instructor คอยไกด์อยู่ข้างๆ แค่นั้น เขาจะคอยไกด์ด้วยแล้วเขาจะคอยเหมือน assure ว่า เฮ้ยคุณจะมันไม่เป็นไรคือคนจะกลัวมันจะมีความแบบบางช็อตมันจะงงเพราะเราจะไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย นี่คืออะไรงงอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเขาก็จะคอยแบบเอ้ยไม่เป็นไร let go มีอะไรก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นปล่อยให้มันออกมานะฮะหลังจากนั้นเราก็จะหายใจช้าลง ในช่วงนี้เนี่ยบางคนหยุดหายใจเลยนะหยุดหายใจ 2-3 นาทีก็มีนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าในที่สุดเดี๋ยวร่างกายเราเนี่ยมันไม่ให้เราหยุดหายใจจนอันตรายอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ kick in มาให้เรากั้นหายใจตายไม่ได้เอาพูดงี้แล้วกัน คือมันมีระบบเข้ามานั่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็มันก็เป็นช่วงเหมือนกับ relax ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็จบ2 ชั่วโมงเนี่ยผมแบบเฮ้ยมันเร็วมากเลยนะฮะเร็วมากแล้วก็ผมรู้สึกผมชอบมากเลยอะคือส่วนตัวรู้สึกชอบมากรู้สึกว่า ได้ไปเจออะไรบางอย่างที่เป็นปมที่เราอาจจะ มองไม่ออก คิดไม่ออก นะฮะด้วยกระบวนการคิดแบบปกติเพราะอันนี้มันเหมือนเข้าไปในจิตใต้สำนึก ประมาณหนึ่ง นะฮะ ถามว่าเหมือนนั่งสมาธิไหมคล้ายๆนั่งสมาธิไปจนคุณเข้าฌานได้อะเหมือนแบบจังหวะอย่างนั้นนะคล้ายๆอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะซึ่งพี่วูดดี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆไอ้ breathwork เนี่ยเอามาเป็น hack ของการนั่งสมาธิได้นะหมายถึงว่าถ้าคุณอยากนั่งสมาธิแบบสงบอะอยากจะแบบนั่งสมาธิแบบให้มันจิตนิ่งเลยเนี่ย ทำ breathwork สัก5 นาทีอะมันจะเข้า ง่ายกว่านะฮะแต่ถ้าใครไม่เคยทำเลยเนี่ยไม่แนะนำให้ทำเองนะต้องมี instructor ทำนะครับเพราะว่าบางทีมันคุณอาจจะไปเจอสิ่งที่คุณกลัวได้เพราะว่าเอฟเฟกต์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนร้องไห้บางคนมีแบบ มีกรีดร้องออกมาแล้วคือมันบอกตอบไม่ได้จริงว่าคุณจะเจออะไรใน session เพราะฉะนั้นไม่ควรทำเองอย่างมากต้องมีคนคอย instruct นะฮะโดยเฉพาะใน session แรกๆผมว่าอย่างน้อยต้องทำไปจนกว่า คุณจะเข้าใจแล้วแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและแต่ละครั้งที่ทำก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ ทีนี้ ทำเสร็จปุ๊บ คืนนั้นสิ่งแรกที่ notice เลยคือแบบหลับสบายมากนอนแบบหลับสบายมากแล้วก็ไอ Oura Ring ก็บอกว่าเฮ้ย deep sleep นานมากและเช้าวันนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะมาอัด รายการเนี่ยผมก็ไปยก weight เจอเทรนเนอร์ปกติ เวลาผมยก weight เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อันหนึ่งที่ผมชอบเจอก็คือ ผมจะไม่หายใจเวลาที่ต้องอยู่ในท่าที่ต้องแบบค้างอ่ะ ใครที่ train มีเทรนเนอร์จะพอนึกออกแล้วเทรนเนอร์ก็จะบอกว่าหายใจสิหายใจ อย่าหยุดหายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาคุณค้างท่าอะไรสักอย่างไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งปรากฏว่าไปวันนี้ เฮ้ยไม่มีเลยอ่ะ คือหมายถึงว่า เรารู้แล้วว่าเราต้องหายใจคือไม่ต้องไปบังคับให้ตัวเองหายใจแต่ก่อนต้องแบบ มันจะกั้นหายใจ automatic และอันนี้ก็คือ เทรนเนอร์ก็บอกเราก็เลยพยายามหายใจแต่ว่าหลังจากที่ทำ breathwork มาเมื่อวานวันนี้ไป ยก weight มาเนี่ย ไม่ต้องเลยคือเฮ้ยมันหายใจแบบตลอดเทรนเนอร์ผมยังทักเลยอะว่าแบบ วันนี้ดีไม่กั้นหายใจ ผมก็เลยคิดว่าอย่างที่บอกตอนต้น กระบวนการอันนี้เนี่ยมัน กระบวนการเรื่องการหายใจเนี่ยมันเหมือนของอย่างอื่นในชีวิตที่เราถ้าเราอยากทำมันดีขึ้นมันต้องฝึกอะเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เห็นต้องฝึกเลยมั้งการหายใจนี่มันก็เป็นเรื่องที่แบบอยู่คู่กับเรามาตลอดตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่หลังจากเข้าเวิร์กช็อปในความคิดผมเปลี่ยนไปเลยนะฮะจริงๆเนี่ย มันเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่นะไอ้ breathwork นี่ผมไป search ใน Google นี่เขาก็โอ้โหมีมาตั้งหลายสิบปีแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกผมก็เคยได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับ น่าสนใจมากใครอยากลองศึกษาเพิ่มเติมลองไปหา article อ่านในอินเทอร์เน็ตดูได้ แต่ผมยังคงเน้นนะว่าควรจะต้องทำกับ instructor อย่าทำเอง โดยเฉพาะครั้งแรกๆส่วนไอ้ retreat ที่พะงันเนี่ยนะเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาเพิ่มเติมจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมลืมถามพี่วูดดี้ว่าที่ไหนนะฮะเกาะพะงันส่วนใหญ่คนจะนึกถึงปาร์ตี้ใช่ไหมแต่มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งของเกาะครับที่ ตรงกันข้ามเลยอ่ะคือเป็นที่ที่แบบคนเขาไปทำเนี่ย meditation workshop ไปโยคะไป ทำ breath work หรืออะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับเราก็รู้สึกว่า บนโลกใบนี้เนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆให้เราเรียนรู้เสมอเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเปิดใจสักหน่อยหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.